ข่าวด่วนพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศฟังด่วนเลยนะคะ ล่าสุดค่ะ ตอนนี้ทางรัฐบาลออกมาเตือนภัยให้พี่น้องประชาชน ระมัดระวังในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์อันตรายหลอกลวงล็อกอินนะคะ แล้วก็ดูดเงินหมดบัญชีทำให้พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากรัฐบาลจึงออกมาเตือนภัย พี่น้องประชาชนระวังเบอร์แปลกนะคะคุณผู้ชม แล้วก็เบอร์อันตรายที่สุด หากมีเบอร์นี้โทรเข้ามาในโทรศัพท์มือถือ อย่ารับ อย่าแชร์ อย่ากดใดๆทั้งสิ้น อาจจะโดนดูดเงินหมดบัญชีย้ำเตือนพี่น้องประชาชนทุกคนทั่วประเทศเจ้าหน้าที่ไม่มีนโยบายโทรหาพี่น้องประชาชนโดยตรงค่ะ ส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนวันนี้เราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่อง หากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาร่วมรับชมไลฟ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกคนทั่วประเทศเลยนะคะ ล่าสุดค่ะในส่วนของการใช้โทรศัพท์มือถือ